ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะ เราอาจจะได้เจอกันแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้ที่จะโรงเรียนเปิดแล้วนะคะ เด็กๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ที่โรงเรียนปิดไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆก็เลยมาโรงเรียนไม่ได้ แต่อีกไม่กี่วันนะคะ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราชของเราก็ใกล้ที่จะเปิดเรียนแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าก่อนที่จะมาโรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะขอให้เด็กๆช่วยที่จะตรวจโควิดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องคัดแยกเด็กก่อนนะคะ ระหว่างเด็กที่ป่วยกับไม่ป่วย ถ้าเด็กๆไม่ป่วย เราจะได้เจอกันแน่นอนค่ะ ส่วนเด็กๆที่ป่วยนะคะ คุณครูก็ต้องขอให้เด็กๆไปรักษาตัวก่อนนะคะ ซึ่งเด็กๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า ตรวจโควิดด้วย ATK เนี่ยจะเจ็บหรือเปล่านะอุ้ยกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ทางศูนย์เด็กเล็กปานุราชของเรานะคะ จะตรวจ ATK ให้เด็กๆแบบน้ำลายค่ะ เด็กๆไม่ต้องเจ็บตัวอะไรเลย แค่เด็กๆนะคะบ้วนน้ำลายออกมา แค่นั้นก็จะทราบผลเลยค่ะว่าเด็กๆมีผลที่จะติดเชื้อหรือว่าไม่ติดเชื้อนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการตรวจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อยกเว้นที่จะไม่ให้เด็กๆทำก่อนที่จะตรวจกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูหนูนานะคะ จะมาบอกเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูข้อยกเว้นก่อนการตรวจ ATK กันนะคะ ว่างดอะไรกันบ้างนะคะ งดการรับประทานอาหารทุกอย่างค่ะ งดการดื่มน้ำทุกชนิด งดการสูบบุหรี่หรือยาสูบ งดการรับประทานยาก่อนเวลา 30 นาทีนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการตรวจ ATK ด้วยน้ำลายกันค่ะ
ขนาดบรรจุ 1 ชุดทดสอบต่อกล่องประกอบไปด้วย คู่มือการใช้งาน 1 ชิ้น หลอดเก็บน้ำลายและบัฟเฟิลสำหรับสกัดตัวอย่าง 1 มิลลิลิตร 1 ชิ้น หลอดดูดของเหลว 1 ชิ้น ช่องทางเก็บน้ำลาย 1 ชิ้น อุปกรณ์ทดสอบ 1 ชิ้น และก็ยังมีถุงเก็บขยะอันตรายอีก 1 ชิ้นค่ะ และก็ยังมีถุงมือนะคะ คุณครูเตรียมไว้เพื่อที่จะสวมใส่ป้องกันเชื้อโรคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องมาทำความสะอาดมือกันก่อนเลยนะคะ โดยที่จะใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ หรืออาจจะไปล้างมือด้วยสบู่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงมือกันนะคะ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคนะคะ ใส่ถุงมือทั้งสองข้างเลยนะคะ ตะแดนเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาดโต๊ะนะคะฉีดไปนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดโต๊ะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนะคะ ให้โต๊ะสะอาดนะคะ ปลอดเชื้อนะคะ เก็บทิ้งไว้ในถุงขยะให้เรียบร้อยนะคะ แต่แดนเรียบร้อยค่ะ จากเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รู้จักอุปกรณ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการตรวจนะคะ แต่ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่จะแยกอุปกรณ์ของนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ คุณครูก็จะใช้สติกเกอร์นะคะ ซึ่งจะเขียนชื่อเด็กๆแล้วก็ห้องนะคะ หรือว่าสำหรับคุณครูท่านไหนนะคะ จะเขียนยังไงก็ ตามสะดวกนะคะนี่เขียนชื่อน้องไว้แล้วก็ชื่อห้องน้องนะคะ แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดู ชุดทดสอบนะคะ ตรงนี้นะคะจะต้องดูนะคะวันผลิตวันหมดอายุนะคะ แล้วก็ ซองนะคะเป็นยังไงบ้างคะ มีการแบบว่า โดนขาดหรือว่าชำรุดอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องตรวจสอบดูให้เรียบร้อย
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มี ตัวแทนเด็กนะคะ สวัสดีค่ะน้องพลอยขวัญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองให้น้องพลอยขวัญนะคะ ตรวจ ATK แบบน้ำลายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คุณครูก็ให้น้องพลอยขวัญนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็หยิบหลอดเก็บน้ำลายมานะคะ แล้วก็เปิดฝาวางไว้นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวช่องทางเก็บน้ำลายนะคะ ใส่ลงไปในหลอดเก็บน้ำลายนะคะ ให้ดังแก๊กเลยนะคะ ทีนี้ก็จะให้น้องพลอยขวัญนะคะบ้วนน้ำลายนะคะ ก่อนที่จะให้น้องบ้วนหรือว่าคายน้ำลายออกมานะคะ ครั้งแรกนะคะ คุณครูจะต้องให้น้องนะคะ กลืนน้ำลายเข้าไปก่อนนะคะหนึ่งอึก แล้วถึงทำปากจับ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 หรืออาจจะนวดบริเวณแก้มทั้งสองข้างของน้องนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆมีน้ำลายนะคะ และเมื่อเรียบร้อยนะคะ ก็ให้น้องบ้วนน้ำลายออกมาเลยค่ะ เราจะเก็บน้ำลายของน้องนะคะ ให้มีปริมาณเท่ากับตำแหน่งของมาตราส่วน2ของหลอดเก็บน้ำลายนะคะ ตอนนี้คุณครูก็พยายามให้น้องนะคะบ้วนน้ำลายออกมานะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะไปฝึกการบ้วนหรือว่าคายน้ำลายออกมากันนะคะ เมื่อเราเก็บน้ำลายในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บช่องทางเก็บน้ำลายออกนะคะ ดึงแก๊กออกมาแล้วก็ใส่ไว้ในถุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำฝาของหลอดเก็บน้ำลายนะคะ มาปิดให้สนิทให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ทำการเขย่านะคะ แบบนี้แบบนี้ แล้วก็วางรอไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแกะอุปกรณ์ทดสอบกันนะคะ ในส่วนของซองอุปกรณ์ทดสอบนี้นะคะ เมื่อแกะออกแล้วนะคะ จะต้องใช้งานทันทีเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์ทดสอบหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็จะติดชื่อของเด็กๆไว้นะคะ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ เราก็เพื่อความปลอดภัยค่ะ ก็ติดชื่อไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ติดไว้นะคะ จะได้รู้ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นของใครนะคะ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางชุดอุปกรณ์ทดสอบนะคะ ไว้บนโต๊ะ แล้วใช้หลอดดูดของเหลวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ แล้วเราก็เปิดหลอดเก็บน้ำลายนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใช้หลอดดูดของเหลวนะคะ ดูดของเหลวที่ผสมกันแล้วนะคะ ขึ้นมา แล้วก็หยดลงไปบนอุปกรณ์ทดสอบประมาณ 3-4 หยดนะคะ และทีนี้ก็จะถึงตอนการรอนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ เราจะต้องอ่านผลการทดสอบที่ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ไม่อ่านผลหลังจากทดสอบไปแล้ว 30 นาทีหรือมากกว่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็รอเวลาให้ผ่านไป 15 นาทีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เวลาก็ผ่านไปแล้ว 15 นาทีนะคะ นี้ผลการทดสอบของน้องพลอยขวัญนะคะ มีแค่ขีดเดียวที่ตัวอักษรตัว C นะคะ ก็แปลว่าผลเป็นลบค่ะ แต่ถ้าขึ้น 2 ขีดตัว C และ T อาจจะเป็นผลเป็นบวก ก็ต้องไปตรวจ RT-PCR กันต่อค่ะ แต่ตอนนี้น้องผลเป็นลบก็แปลว่าปลอดเชื้อค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆง่ายนิดเดียวนะคะครูหนูนาแล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองนะคะ ฝึกให้เด็กๆนะคะ ฝึกการบ้วนน้ำลายนะคะ เพื่อความสะดวกและความคุ้นชินของเด็กๆก่อนการตรวจ ATK ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะคะ